ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมบาส lunarpunk ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศงานกาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดเนี่ยนะครับ อันนี้คือบูธของสมาคมแม่บ้านทหารบกนะครับเพื่อนๆ
แม่เรียนเชิญคุณสแกนไหมคะสแกนเงินสดได้ค่ะคุณแม่ได้เลยค่ะ
ครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือสมาคมแม่บ้านทหารบกนะครับ เราเข้าไปดูครับว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ ครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่สวนลุมพินีนะครับ ผมเลือกที่จะมาในวันวันหยุดนะครับผมไปวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ไปประมาณช่วงสัก สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับยังไม่เที่ยงดีเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าบ่ายไปแล้วเนี่ยผมว่าอากาศน่าจะร้อนแต่ สองสาม วันมานี่อากาศก็เหมือนแดดจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับอันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆที่อยู่หน้างาน เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปงานกาชาดตรงเข้าไปในประตูนี้เลยนะครับเพื่อนๆตามผมมาเลยส่วนงานกาชาดก็จะมีเปิดเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่ทุ่มนะครับเพื่อนๆสะดวกเวลาไหนก็มาเที่ยวมาชมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ครับแล้วก็มาแวะกันที่บูธแรกนะครับสมาคมแม่บ้านทหารบกนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆแล้วก็ จับฉลากอะไร อยู่ด้านในบ้างนะครับเรียนเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมตามมาเลยครับ
เงินสดได้ค่ะคุณแม่ได้เลยค่ะ เงินสดนะคะ สี่ใบค่ะสี่ใบ สาธุค่ะสาธุเชิญด้านในค่ะลูกค่ะ
ครับเข้ามาด้านในแล้วก็จะมีกิจกรรมอ่าเขาเรียกว่าอะไรช้อนไข่พาโชคนะครับคล้ายๆการจับฉลากหรือว่าสอยดาวของบูธต่างๆนะครับส่วนบูธของสมาคมแม่บ้านทหารบกก็จะเป็นการช้อนไข่เห็นเพื่อนๆเห็นบ่อไหมครับจะมีเม็ดโฟมสีขาวแล้วก็มีไข่อยู่ในนั้นคือเราก็จะตักไข่มาแล้วก็จะมีอ่าหมายเลข รางวัลอยู่ในนั้นนะครับว่าอยู่ในหมวดหมู่ไหนกอไก่ขอไข่ขอควายอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวดูเพื่อนๆ ตามผมมาเลยครับ ส่วนที่ผมให้ตัวเล็กช้อนนี่ก็คืออาจสำหรับเด็กนี่อาจจะช้อนยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าตัวที่ช้อนเหล็กนะครับที่ช้อนกันเนี่ยมันเล็กอันประมาณเท่ากับไข่เลยครับที่อยู่ในบ่อเนี่ยมันก็เลยช้อนได้ไม่ค่อยถนัดสำหรับตัวเด็กตัวน้อยๆเนี่ยนะครับ ได้มาแล้วครับลูกหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะสี่ใบร้อยเนี่ยใบละยี่สิบห้าบาทจะได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ
รู้ไม่โดนเลย
อ่าแล้วเราเราช้อนมาเรียบร้อยนะครับเป็นไข่ทั้งหมดสี่ใบนะครับแล้วก็จะมี อ่าพี่ๆเขาก็จะแกะออกมานะครับว่ารางวัลได้ตัวอักษรหมวดหมู่ไหนนะครับมีกอไก่ขอไข่ขอควายอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างครับเพื่อนๆ ครับวันนี้เดี๋ยวเราก็เติมไปจุดแรกของรางวัลนะครับเรามีอักษรหมวดหมู่กอไก่นะครับก็คือที่จุดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
มุนา
ของรางวัลสำหรับกอไก่ที่สมาคมแม่บ้านทหารบกเลือกได้ด้วยนะครับ บางบูธนี่เลือกไม่ได้นะครับเพื่อนๆ
มีด้วยเหรออันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ
ต่อไปเราไปดูหมวดอักษรกอควายนะครับเป็นรางวัลที่ up level ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นไล่ตัวอักษรกอไก่นี่คือระดับต่ำสุดนะครับน่าเราเจอแล้วนะครับ
อ๋อเลือกได้แล้วมีอะไรบ้างอ่ะทั้งหมดเลยเหรอ อันนี้ตุ๊กตาด้วยเหรอเอาตุ๊กตาด้วย
ครับก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่นช้อนไข่พาโชคในบูธของสมาคมแม่บ้านทหารบกนะครับเพื่อนๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับคลิปหน้าเจอกันเป็นบูธอื่นของงานกาชาดแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมบาลูน่าพังค์แล้วก็ขอจบคลิปสมาคมแม่บ้านทหารบกไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ